ทางท้องถิ่นเนี่ยอาจจะห้าปีหกปีอะมันก็โอเคอะแต่มันควรต้องเปลี่ยนนะครับ ไม่ใช่ตลอดชีพโอ้โหตลอดชีพถ้าผู้ใหญ่อายุน้อยๆหน่อยหก
คุยอะไรกัน
คุยไปเรื่อยๆครับ หลายเรื่องมากเลย
กินเมี่ยง
เยอรมันครับ
เอ้ากาแฟบ้านแม่ต่อยไงโอ้โหมันถึงได้ดี
บอสไม่เข้าบ้านเลยนะยังไม่เข้าเลย
มาต่อยไปไหมไปเชิญบอสเข้าบ้านอ่ะเป็นแอดมินลุงเลย
เราที่เราที่มา
ฮะ
นี่ยาชีด้านหลัง
บอสเข้าไปนั่งพักอะไร
ไปไหมลูกมาต่อยให้น้อยอ่ะไปชวนบอสเข้าไปนั่งอ่ะ
ก็กินเมี่ยงแป๊บนึง
เชิญบอสเข้าไปนั่งในบ้านถ้าไม่มีน้ำก็มาซื้อน้ำร้านเราเด้อ
ครับ
ถ้าไม่ซื้อร้านพ่อมาต่อได้ไปซื้อร้านไหนล่ะก็มีอยู่ร้านเดียว
ขายของจริง
เราก็ขายของเก่งเนาะโอเคนะฮะทุกท่านเนาะหนึ่งชั่วโมงแล้วนะฮะโอนไปที่ช่องมาดูว่าช่องไหนนะฮะทุกท่านเนาะไม่นั้นก็ FC ทั้งสี่ร้อยกว่าท่านนะพักผ่อนนะฮะพักรอผมนะครับ
นอนเว้นนอนเว้น
นอนเว้นรอผมนะครับเนาะนะครับเอ่อเดี๋ยวชั่วโมงนี้ผมก็ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะฮะนะทุกท่านเนาะพักผ่อนนะครับปวดขาอย่างมากเลยนะครับทุกท่านเนาะคุณเอมมี่เอมมี่นะครับสวัสดีครับผมนะครับ
ขอดู
เดี๋ยวผมขออนุญาตลงไลฟ์นะฮะพักผ่อนนะฮะยืนนานเหลือเกินนะฮะนานแสนนานนะฮะเนาะจนเหงื่อออกทางรูขุมขนนะครับเนาะ
กล้องใครอ่ะตากแดดแท้
เดี๋ยวก็เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าแล้วกันนะครับสำหรับชั่วโมงนี้
ป้าดาป้าดา
สวัสดีครับ
จะเอ็มเข้าร่ม
ไม่เป็นไรครับ
จะกลับแล้วเหรอ
ยัง
กี่คลิปแล้ว เมื่อวาน 29 คลิปเลยลุง
บ้านไกลบ้านไกล
อ๋อเจ้าขนาด
อุบาย
อุบาทอุบายแสงหน้าแสงตาเฮาแหม
ขอมือเดียว ขอมือเดียวทำเผื่อไว้เอามาอาทิตย์ละครั้ง
ไว้วันจันทร์
อาทิตย์ละครั้ง
อังคาร
กินยังกินเมี่ยงก่อนเดินทาง
กินเมี่ยงก่อนเดินทาง
จะได้แวะปั๊มบ่อย
อันนี้มันไม่ได้เปรี้ยวเลย
เพราะ แกง่วง เมื่อคืนนอนตีสามแล้วเมื่อคืน
โอ้พ่อมาต่อยกลับมากี่ทุ่มก็ไม่รู้เมื่อคืน
ดูบอล เที่ยงคืนได้ยินเสียงมันอาบน้ำอยู่
สวดสวดสวด
อาบน้ำอาบน้ำอุ่น
เอาน้ำตาลสดเข้าไป
นั่น
ที่มาที่อาจจะคนน่ะ
มาต่อยไม่ใช่ละ
กี่คนน่ะสองสี่หกแปด
เอาเป็นขวดเลยบ่
เพื่อกินว่าน้ำตาลสด
เป็นยานอ้วน
คือน้ำเปล่าเนาะเอาน้ำเปล่าเนาะเออ
ที่ขวดบ่
อืมเอาไปตั้ง
เพิ่นเข้าบ้านเจ้าหรอบ่
เอาไปตั้งที่โต๊ะแล้วมั้ง น้ำเปล่า
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
กับน้ำตาลโซเน่าน่ะ
เอ้า พี่น้องไม่กินข้าวหรอครับ
พี่น้องสื่อมวลชน
โอ้พี่น้องสื่อมวลชนทั้งหลายพักกินข้าวได้แล้วสงสาร FC น้อยนะไม่เหนื่อยกันหรอครับ ยืนตั้งนานไม่ได้อะไรไม่เหนื่อยกันหรอครับ
ช่างพงเหนื่อยไหมครับ
ผมเหนื่อยนะฮะพักผ่อนบ้างนะฮะ
ตาลเก่านะ
เอาสีบอก
เอาไปตั้งคู่ไว้เอาไปโต๊ะเอาไปตั้งไว้โต๊ะตรงไหนอะ
โอ้สีสมเด้อพี่น้อง
เอาไปต้อนรับทีมงานลีอานะครับผมน้ำกับน้ำตาลสดน้ำตาลสดกินอย่างนี้น้ำนี่ก็สดชื่นแล้ว
มาให้งานมาตอนบ่ายเฮา
เฮ้ยเดี๋ยว
พี่น้อง
วางแผนไว้เหรอเด้เมื่อคืนเนี่ย
ปิดแขนเลย
คิดแผน
แบบนั้นก็ว่าช่วงเช้าบ่เห็นหยังเพราะ
ลุงบอกว่าผิดแผนได้ไงไม่มีแบบแผน
ไม่มีแบบปิดแขนไว้ไหม
แบบ
อันเฮ็ดอันเฮ็ดตามแบบข่อยเนี่ยสิเป๊ะๆกันอยู่
ตามสเต็ปว่ะ
เป๊ะข่อยไหมเนี่ยเถียงมีแต่เถียงกับเถียง โอ้ยเนาะโอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้นะฮะพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสวัสดีครับ
จะไปออกแบบให้ในกำแพงเอาไปกำแพงใหม่นะเอาแบบเงาเลยอ้อมมันตัดคอสะพานเนี่ยออกอ้อมทำไมไปออกแบบนะ
เดี๋ยวเอาน้ำเข้าเดี๋ยวดูเด้อครับ
เดี๋ยวลุงเข้าไปในบ้านนะครับไปคุยธุระกับทีมงานนิดหน่อยเนี่ยครับลุงพันธ์ไทยบ้านนอกนะผมยินดีด้วยครับผม
ดูความยินดีขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ยินดีกับ
เพื่อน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 
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
คุณเพื่อน
เพื่อนเพื่อนได้สักขีดว่าได้สักขีดได้สักขีดที่เขาขีดได้สักขีดได้สัก
โอ้ยสามสิบเนาะ
อันนั้นแหละสามสิบคนบอก
โอ้บ่บ่ฮอดประมาณ
สามสิบ
สามสิบอาจารย์บอกว่าสามสิบบอกป้าไม่รับได้สามสิบเพื่อน
เออดีแล้วดีแล้ว
ดีใจกับเราเนี่ยเด้อ
บรรยากาศล่าสุดนะครับ
รอบอีกครั้งนะครับ
ตอนนี้ไม่ได้ใช้เสานะครับ ผมใช้ระบบเหล็กแทงขึ้นเชื่อมกับแหลกไว้บนหลังคาแล้วก็ดึงสายลงมา
โอ้แห้งแล้วเนียนนะพี่สวยมากเลย
ตัวเนี้ยปูนมันพอ ไอ้นู้นน่ะตัวในอ่ะปูนมันหมดพอดี มันไม่มีปูนที่จะแตก
ก็เป็นขาวๆหน่อยเนาะไม่เป็นไร
ใช่ อันนี้มันหนามาก มันหนาได้เราปั่นเร็วทำให้มันร้าว แต่ร้าวมันไม่มีปัญหา มันไม่ได้ร้าวที่ มันไม่ได้ร้าวที่เนื้อปูน แต่มันร้าวหน้าเฉยๆ เพราะมีความหนาเกินไปหนามาก พอหนามากปุ๊บแดดมันไม่เผาแดดความร้อนมันไม่พออ่าแต่ว่าแก้ได้ไหมแก้ได้ เดี๋ยวเอาน้ำยาปูนมาปะแล้วก็ปัดลงฟองแล้วก็หายเลยคันนี้
ครับ
ครับ แก้งานใช่เพราะว่ามันไม่ใช่งาน ปู่มุนีไหว้บายศรีวันที่สิบอ๋อโอ้ตอนนั้นเห็นแป๊บปู่เลื่อนมานะวันนั้นเห็นปู่ว่าจะจัดชุดบายศรีใหญ่ ชุดใหญ่เลยนะวันนั้นนะนะครับนะวันที่มีนานะแล้วปู่เลื่อนมาเป็นวันที่สิบนะครับโอเคสิบเมษายนนี้นะครับกลับบ่ายก็ได้ครับน่าจะได้ครับนะเพราะว่ากลับวันที่สิบตอนบ่ายเมษาก็จะ
เป็นหางกล้องครับพี่
โอ้ยก็สิบบาทเนี่ย
บรรยากาศล่าสุดลุงพันธุ์ก็คุมมอนิเตอร์อยู่นะครับ
ไปเข้าไหม
โอ้เข้าเออเอามาใช้ก่อน เอามาใช้ก่อนให้เพราะว่า
ยืมแบตสำรองนะครับตอนนี้
ให้เพื่อนยืมไป
แบ่งปันกันไป พี่น้องเรา
หลักเลยจะอยู่ที่กกอกหลักๆจะอยู่ที่กกอก
นับนับยอดนะนับยอดนะลุงพันธุ์
สามเดือนสี่เดือนเนี่ยไป
ไปบ้านนอกอ่ะ
สูสีกับพี่พันธุ์เลยนั่นน่ะ
ก็ไม่กลับถ้ามันจะเป็นจริงๆก็ต้องขอธุระแป๊บหนึ่งอย่างเงี้ยแต่ไม่นานนะครับเร่งทำ
นี่ครับล่าสุดนะครับที่หน้าบ้านลุงพลนะครับ ก็จบลงไปเนาะกิจกรรมของรีอานะครับผม สนุกคึกคักคึกคืนตื่นเต้นลุ้นระทึกนะครับ มีทุกอารมณ์นะครับ ทุกอารมณ์หลากหลายรสชาตินะครับผม YouTube ก็นั่งพักคอยพักผ่อนนะครับ หลังจากทำกิจกรรมมา 3-4 ชั่วโมง
เรามาเราก็ขอ.